ติดไหมคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหลักค่ะ ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ค่ะ ไฟทุกดวงติดครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเชิญลูกค้าที่ด้านหลังค่ะ ดูในส่วนของไฟถอยและไฟเบรกว่าติดครบถ้วนสมบูรณ์ไหมนะคะ ติดไหมคะ ขออนุญาตใส่เกียร์ถอยนะคะ ติดนะคะ ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ เปิดขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของที่กั้นสัมภาระนะคะ สามารถถอดเก็บได้ วิธีการถอดม่านกั้นสัมภาระนะคะ ดึงลงมา ผลักออกแบบนี้ นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย เวลาใส่เข้าก็เช่นกันนะคะ ใส่ให้ตรงรูแบบนี้นะคะ แล้ว กดลงนะคะ ก็จะสามารถใส่เข้าไปได้แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บ แบบนี้ ให้ได้ยินเสียงกึ๊บ แล้วก็ใส่กลับคืนแบบนี้ สำหรับนะคะด้านหลังเนาะเรามาเช็คกันหน่อยนะคะ ก็จะมีในส่วนของนะคะก่อนที่ให้มานะคะ นั่นก็คือในส่วนของชุดปะยางฉุกเฉินนะคะ ที่มีมาให้อุปกรณ์ลากจูงนะคะ อุปกรณ์ที่ เปิดในส่วนของอุปกรณ์ลากตรงตำแหน่งลากจูงนะคะ สำหรับ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมีอ่านในคู่มืออีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับน้ำยาสามารถใช้ได้แค่1ครั้ง นะคะ วิธีการปิดนะคะ คือดึงลงมา แล้วก็ปิด แบบนี้ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีข้อควรระวังค่ะ ดูแลรักษาในเรื่องของกล้อง นะคะ ด้านหลัง แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังมันทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของเรดาร์ ไม่ควรติดสติกเกอร์ใดๆนะคะบดบังการทำงานของเขา เพราะเขาจะทำงานในส่วนของระบบนะคะ จุดอับสายตาเนี่ยไม่ชัดเจนเนาะค่ะ